ทางมันน้อยทางมันไม่ใหญ่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าป่าเข้าดงนะคะเนี่ย จักเหม็นหยังเด้อบัดนี้อ่านก็บ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่เห็นหง ตะเวนมันขึ้นสูง อันนี้คือตลาดทางลัดรัตนบุรีนะคะทุกคน ไอ้น้อหัวข่อยบัดนี้ อานนท์บ่นี่ให้จะได้เนี่ยปานบอก ยายพูดเก่งจังว่าซั่น <laughs> อานนท์หรือใครเนี่ย ขอโทษขออภัยนะคะป้าอ่านไม่ออกเลยนี่ มันไม่เห็นหงเพราะว่ามันแจ้งแล้วนะคะทุกคน ทางก็จะงอๆแงๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ถือกล้องมานานประมาณกี่นาทีเนี่ย10 กว่านาทีนะคะทุกคน ถือกล้อง มาได้17 นาที ตอนนี้แขนกำลังล้าหลอยนะคะ กำลังเมื่อยแขนนะคะทุกคน พอถึงตลาดเราก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคนเพราะว่าเราจะรีบซื้อของไปขาย แต่ไม่รู้ว่าจะขายได้ไม่ได้นะเพราะว่ามันแจ้งแล้ว มันสวยแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะช่วยกดไลค์กด love ให้ป้าด้วยนะคะ วันนี้ป้าได้8 love เมื่อไหร่จะถึง40 50 love กับเขาสักทีเนี่ย เมื่อไหร่เราจะดวงดีถึงรางวัลที่1พี่น่าน โอ้ขอบคุณน้องน่านนะคะ อันป้าพอเห็น คอมเมนต์ปันใดแม่บอกว่ามันเหลื่อมตา แต่เว้นมันสองตา อันนี้คือทางเส้นใต้ตลาดอำเภอรัตนบุรี เราเข้าด้านหลังเราไม่เข้าด้านหน้าเพราะว่ารถมันเยอะ แล้ว เราก็จะเข้าตลาดเลยนะคะทุกคนตลาดผัก คุณตะวัน โอ้ตะวันสวย <laughs> ขอบคุณเสี่ยปูขอบคุณยายเล็กคนงามขอบคุณน้องน่านขอบคุณน้อง ออนอนงก่อนนี่ แล้วก็บ่าวขึ้น ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ ป้าควรก็จะเข้าหลังตลาด นี่คือหลังตลาด เราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกนะคะทุกคน เพราะว่าเราหลบทางเส้นใหญ่ อุ้ยอุ้ยระวังด้วยหนู รถก็เยอะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะเราถึงตลาดรัตนบุรีแล้วนะคะทุกคน เราเข้าหลังตลาดเบาๆด้วยหนูโอ้ยเสียวเสียว เอออีหนูอย่าพายายเร็ว เสียวดาก พอเราถึงตลาดผักแล้วเราก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มื้อนี้เน็ตกับเพื่อนใจในจะหน่อยเน็ตให้ไลฟ์สด ซุมื้อเปิดขึ้นหันหลิ่วหลิ่วแม่ มื้อนี้สัญญาณคือมาเต็มเลย เราถึงตลาดผักแล้วนะคะทุกคนเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ไผมาเนี่ยเนาะบ้านนี้เนาะ อ้วนสวัสดีค่ะว่าซั่น แคทบ่นี่หรือไผเนาะแคทบ่ น้องแคทเอาอะไรไหมคะน้องแคท <laughs> อ๋อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์กดเลิฟจีน่าแคทจีน่าแคท ขอบคุณนะคะ เอออย่าไปอีกอย่าไปอีก <laughs> เดี๋ยวป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะคะทุก